วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ได้ทวิตข้อความโดยระบุว่า จากพิธาถึงทุกคน ก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมนี้ ให้โอกาสประเทศไทยได้มีรัฐบาลเสียงข้างมาก ตามเจตจำนงของประชาชน เดินหน้าตามครรลองประชาธิปไตย คืนความปกติสู่การเมือง พร้อมทั้งโพสต์คลิปโดยมีเนื้อความว่า จากพิธาถึงทุกคน ก่อนวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ให้โอกาสประเทศไทยได้กลับมามีรัฐบาลที่ชอบธรรม การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่การเลือกพิธาหรือพรรคก้าวไกล แต่เป็นการเลือกเพื่อยืนยันว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าตามระบอบประชาธิปไตยแบบปกติ ถือเป็นภารกิจร่วมกันของสมาชิกรัฐสภา ผู้ถืออำนาจแทนประชาชนทั้งประเทศ โดยขอสื่อสารไปยังสสและสวทุกท่าน การโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมาก คือการให้โอกาสประเทศไทยเดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็น พร้อมกล่าวต่อว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีรัฐบาลเสียงข้างมากที่จะนำพาประเทศไปข้างหน้า และตนพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคน